ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการขอเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการของนางสาววันวิสา พรพนม ตำแหน่งครูโรงเรียนชุมชนนาจารวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง นางสาววันวิสา พรพนม เกิดเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม อายุ สามสิบ ปี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต สาขาวิชาภาษาอังกฤษ จากสถาบันมหาวิทยาลัยมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านเนินพยอม อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านเนินพยอม ปัจจุบันย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนชุมชนนาจารวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง งานที่ได้รับมอบหมาย ครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมวันคริสต์มาส กิจกรรมวันเด็ก กิจกรรมกีฬาสีภายใน และกีฬากลุ่มเครือข่าย กิจกรรมจิตสาธารณะ กิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ โดยมีชั่วโมงการสอน ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ปฏิบัติงานหน้าที่พิเศษดังนี้ ครูหัวหน้าโครงการ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สร้างเสริมทักษะการดำรงชีวิต ครูหัวหน้าโครงการ อนุรักษ์วัฒนธรรม ภูมิปัญญา พัฒนาสิ่งแวดล้อม และประเพณีวันสำคัญในท้องถิ่น ครูเวรประจำวันพุธ และครูเวรประจำวันหยุด ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และงานที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งโรงเรียนและผู้บังคับบัญชา การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมิน ขอเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการด้านที่หนึ่ง การปฏิบัติตนด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง การมีวินัย ในด้านการมีวินัย ผู้ขอรับการประเมิน ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความมุ่งมั่นในหน้าที่การงาน รักษาวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ไม่ละทิ้งงาน ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกาแบบแผนของทางราชการและสังคม มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง เรื่องการปฏิบัติหน้าที่ การจัดการเรียนการสอน การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ไม่เว้นแม้แต่วันหยุดราชการ เพื่อให้งานของทางราชการสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ เสริมสร้างความสามัคคีของหมู่คณะ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่นและประสบผลสำเร็จ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชนอย่างสม่ำเสมอ สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ผู้ขอรับการประเมินมีความอุตสาหะ ขยันอดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัดคุ้มค่า มีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ด้วยความศรัทธา โดยสอดแทรกแนวคิดด้านคุณธรรม จริยธรรม ในการจัดการเรียนรู้อยู่เสมอ ปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาในวันสำคัญต่างๆ เช่น วันเข้าพรรษา วันมาฆบูชา ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง และไปใช้สิทธิเลือกตั้งทุกครั้ง รวมทั้งส่งเสริมกิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน เช่น การร่วมใช้สิทธิ์ในการคัดเลือกประธานนักเรียนของโรงเรียน มีส่วนร่วมอนุรักษ์ความเป็นไทยด้วยการแต่งกายด้วยชุดผ้าไทย และปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวัน ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด จัดทำข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมการเรียนการสอน งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลและทางราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง มีระเบียบวินัยในการทำงาน มีความซื่อสัตย์ รักและศรัทธาในวิชาชีพครู ภูมิใจในความเป็นครู และองค์กรวิชาชีพครู สนับสนุนและร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสม่ำเสมอ มีการศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ ความรู้ใหม่ๆ มาใช้ในการพัฒนาในวิชาชีพอยู่เสมอ มีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการ ในวงการวิชาชีพ มีความรับผิดชอบในวิชาชีพ เอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมการแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถ อย่างสม่ำเสมอและเท่าเทียมกัน ศึกษาค้นคว้า สร้างสรรค์นวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่อยู่เสมอ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผน มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ต่อส่วนรวม ด้านที่สอง ความรู้ความสามารถ ส่วนที่หนึ่ง การเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับการประเมินมีความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตร พัฒนานำไปใช้ประเมินและปรับปรุงหลักสูตรที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปใช้ได้อย่างครบถ้วนตามองค์ประกอบ โดยสอดคล้องกับหลักสูตร ผู้เรียนและบริบทของชุมชน เน้นทักษะและกระบวนการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับศักยภาพของผู้เรียน สามารถเลือก ออกแบบ ผลิตสื่อการเรียนการสอน จัดหา นำไปใช้ พัฒนาสื่อนวัตกรรม โดยสอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ ถูกต้องตามหลักวิชาการ และเป็นแบบอย่างที่ดีได้ เพื่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ส่วนที่สอง การพัฒนาตนเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขาหรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ หรือหน่วยงานที่รับผิดชอบ ผู้ขอรับการประเมินมีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้นทั้งจากการศึกษาต่อระดับปริญญาโท การเข้าร่วมประชุมอบรมสัมมนาทางวิชาการต่างๆ ให้ความร่วมมือด้านวิชาการและวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลา ความรู้ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องเพื่อให้งานที่รับผิดชอบประสบผลสำเร็จ ผลงานนักเรียนดีเด่นและภาคภูมิใจ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เข้าร่วมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเก้า ได้ฝึกฝนนักเรียนจนได้เป็นตัวแทนระดับกลุ่มโรงเรียนไปแข่งขันระดับเขตพื้นที่และระดับชาติ ดังนี้ รางวัลเหรียญทอง ระดับชาติ การแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาไทย คำเดิม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขัน การผูกเงื่อน เดินทรงตัว และโยนบอล ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขัน การเล่านิทาน Storytelling ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ขอขอบพระคุณคณะกรรมการมาประเมินและแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้ขอรับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติให้ดียิ่งขึ้น ผู้ขอรับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตนและการปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเท พัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลดีต่อผู้เรียน ช่วยเสริมสร้างภูมิอาชีพ เพื่อสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศสืบต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ